สวัสดีค่ะ วันนี้มังงะเรื่องสัญญารักอันแสนหวานตอนที่ 23-25 ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปล Alice มังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้าไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะนะคะ ผู้แปลจะได้รีบทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันไปๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย ลูกจัดงานมั่น แต่ดันไปมีปัญหากับคุณเย่ได้ยังไงกัน ขอโทษครับพ่อ ผมไม่รู้ว่าคุณเย่เป็นใคร ตอนนั้นบริษัทสาขาย่อยของเราที่อเมริกาเกิดปัญหาขึ้น รีบย้ายข้อมูลออกมาเร็วเข้า โดนไวรัสหมดเลยครับ ย้ายไม่ทันแล้วครับ ถ้าข้อมูลถูกแฮ็กจะทำยังไงล่ะเนี่ย สวัสดีค่ะประธานขวา คุณนายขวา ฉันคือซีซี่จากบริษัทนายหน้าไอ้จงค่ะ บอสของฉันส่งฉันให้มาช่วยพวกคุณค่ะ ตอนนั้นเซียนอี้แก้ปัญหาวิกฤตของบริษัทเราด้วยตัวคนเดียว แถมยังทำแบบสบายๆไม่รีบร้อนด้วย เขาคือแฮกเกอร์สินะครับ ไม่ใช่แค่แฮกเกอร์ธรรมดาธรรมดานะ แต่เป็นแฮกเกอร์ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลกเลยล่ะ แต่เขามีความชำนาญในด้านธุรกิจมากกว่า ไม่ว่าเขาจะเจอคนในรูปแบบไหน เขาก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้หมด และด้วยระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่2 ปี เขาก็ได้กลายเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหารของบริษัทนายหน้าไอจง เพราะฉะนั้นแกรีบไปขอโทษเซียนอี้ซะ ถ้าเขาโกรธขึ้นมา เขาอาจจะแฮ็กข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ขวาหลานของเราก็ได้นะ ผมยอมรับผิดแล้วครับแม่ ตอนนี้ไม่มีใครสนใจฉัน งั้นรีบเพ่นก่อนดีกว่า นั่นไงผู้หญิงชั่ว เธอคนนี้ ก็ใส่ร้ายมามีของผมว่าเป็นขโมย ทุกท่านอย่าปล่อยให้เขาหนีไปได้นะครับ เกือบลืมเธอไปเลย เอาสร้อยฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ คนแบบนี้ยังหน้าด้านมาร่วมงานอีกเหรอ ไม่ใช่ฉันนะ โมโม่จริงๆด้วย ใครพาเขามาเนี่ย มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีเลย กระโปรงฉันเหรอ คุณรีบพาฉันไปเปลี่ยนหน่อยสิคะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม จะให้เขารู้เรื่องโมโม่ไม่ได้เด็ดขาด ใช่ใช่ จะปล่อยเขาไปไม่ได้ เอ๊ะ เย่หนิงโม่ ลูกอยู่ที่ไหน มาม่า ผมอยู่บ้านครับ อย่าโกหกมามีนะ ลูกรีบออกไปจากงานเลี้ยงเดี๋ยวนี้เลย คุณคุยกับใครอยู่เหรอ อย่าเข้ามานะคะ ฉันยังเปลี่ยนชุดไม่เสร็จ เอ๊ะ รู้เจ้าหลาน เจ้าหลานว่าไง เซียนอี้ฉันได้ดูข้อมูลเรื่องขวานวูแล้วนะ เป็นฝีมือเยี่ยต้าเพราะขวานวูไม่ยอมเลิกสืบเรื่องของเธอเยี่ยต้าก็เลยส่งแก๊งนักเลงไปสั่งสอนเขา แก๊งกลุ่มนั้นได้แตกไปนานแล้วแต่ก็มีอีกคนหนึ่งที่เธอรู้จัก ใคร หัวโจกที่ลักพาตัวโมโม่ไปวันก่อนไงล่ะ ไอ้อาเลี่ยง ในที่สุดก็ออก เป็นอะไรไป สื่อจิ้งเซียน พาฉันกลับบริษัท หมามีรู้ได้ไงอะว่าฉันอยู่ที่นี่ โมโม่ อะ คุณนี่เอง ที่แท้ก็เป็นเพราะเรื่องของฉันจริงๆด้วยพี่หูขวานวูถึงต้องบาดเจ็บแบบนี้ มันเป็นความผิดของเย่เซียนอี้คนเดียวเลย เย่ฟูอี้ยังอยู่อีกหรอคะ ผมให้เวลาเขาได้ขายหน้านานหน่อยนะ หมายความว่าไง เข้าไปดูก็รู้เอง โมโม่น่าจะกลับไปแล้วแหละ ไปก็ได้ ฉันไม่ได้ขโมยสร้อยข้อมือของเธอนะเย่เซียนอี้ต่างหากที่เป็นคนยุยงฉัน เขาน่ะฆ่าได้แม้กระทั่งแม่แท้ๆของตัวเองไม่มีอะไรที่คนอย่างเขาทำไม่ได้หรอก อ๋อ งั้นเหรอ คำโกหกส้นตีนแบบนี้เธอก็กล้าพูดออกมาได้นะแถเก่งจริงๆฉันโทรไปฟ้องพ่อแล้ว ถ้าเธอยังไม่ช่วยรีบพูดแก้ตัวให้ฉันพ่อไม่ปล่อยเธอไปแน่ มันมาได้ก็ดีจะได้ชำระแค้นเก่าไปพร้อมๆกันเลย แก หยุดนะ โอ๊ย เย่เซนอี้ฉันไม่ปล่อยแกไปแน่ คุณเย่ครับผมอยู่บริษัทหลักทรัพย์ขวาเหมยนะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้บริษัทของคุณยังรับทำนายหน้าอยู่หรือเปล่าครับ ตำรวจพวกนี้มันเป็นตำรวจที่ไปบ้านฉันเมื่อวันก่อนนี่ เรื่องนี้คุณก็เป็นคนจัดการด้วยเหรอคะ ก็แค่เขาใช้วิธีไหนมาผมก็ใช้วิธีนั้นกลับ ต่อไปเขาคงไม่กล้าออกงานไหนอีกแล้วล่ะโดนไปสักขนาดนั้น นี่เขาทำเพื่อฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอ ยังไงก็ขอบคุณนะ ผมเคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รับคำขอบคุณแค่เพียงลมปาก งั้นฉันทำอาหารให้คุณทานอีกสักมื้อละกัน ดีไหมคะ ไม่ต้องหรอก พี่รอง พี่มาอยู่กับเจ๊เย่ได้ไง นายรู้จักเขาด้วยเหรอ พวกเขาเป็นพี่น้องกันเหรอเนี่ย ถ้างั้นสถานะของโมโม่ ตอนนี้เจ๊เย่เป็น สื่อจิ้งเซียน ฉันยังมีเรื่องต้องทำ คุณรีบไปส่งฉันเถอะค่ะ หืม รอเดี๋ยว เซียนอี้ เธอลืมโมโม่ไปแล้วเหรอ ฮะ เมื่อกี้เห็นเขานั่งอยู่บนโต๊ะ ฉันกับป้าหลาน ก็เลยนั่งเล่นกับเขาไปสักพักหนึ่ง โมโม่ขอโทษนะครับหม่ามี โมโม่ยังไม่ทันกลับเลย อ้าว ลุงใหญ่ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ เย่เซียนอี้ คุณมีลูกแล้วเหรอ ฉัน เย่หนิงโม่ เป็นลูกชายของคุณเหรอ โมโม่ เป็นลูกบุญธรรมของฉัน มัมมี่โกหก ผมเป็นลูกแท้ๆต่างหาก จุนเจีย อุ้มโมโม่แล้วไปกับฉัน เออ ครับ นี่คุณจะทำอะไร คุณจะพาโมโม่ไปไหน ตรวจ DNA ตรวจ DNA เขาคงไม่ใช่ลูกชายของซือจิ้งเซียนหรอกใช่ไหม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณมีสิทธิ์อะไร โมโม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณสักหน่อย คุณลองมองหน้าโมโม่ให้ดีๆสิ แล้วก็อายุของเขาด้วย คุณยังจะกล้าบอกผมว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมงั้นเหรอ คุณเอาอะไรมามั่นใจ คุณคิดว่านอกจากคุณแล้ว ฉันไม่มีผู้ชายอื่นเลยงั้นเหรอ ที่แท้พวกเขาก็ ถึงว่าทำไมครั้งที่แล้วจิ้งเซียนถึงได้แย่งนาย จุนเจีย พาโมโม่กลับไปที่บ้านด้วย ซือจิ้งเซียน คุณปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ ซือจิ้งเซียนชอบเซียนอี้จริงๆเหรอ อะไรที่เรียกว่าจริงๆล่ะคะ คนมีความสามารถอย่างเยี่ยเซียนอี้ ใครเห็นใครก็ชอบ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว โอ๊ย คุณฟังฉันก่อนนะ เรื่องโมโม่น่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ ก็เป็นอุบัติเหตุจริงๆนั่นแหละ เย่เซียนอี้ ตอนนี้ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณช่วยคิดให้ดีก่อนที่จะพูดออกมาล่ะ คุณไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะพาเขาไปให้ไกลจากคุณ จะไม่อะ คุณอย่าทำแบบนี้เลยนะ ไอ้ผู้ชายคนนี้ตกลงเขาโมโหเรื่องอะไรกันแน่ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วไง ว่าตอนนี้ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ วันต่อมา พี่หวู เซียนอี้ เมื่อคืนมีตำรวจ2 คนไปที่บ้านเย่ต้า เธอรู้เรื่องหรือยัง รู้สิ ก็เย่ฟูอี้ขโมยของ แค่นี้ก่อนนะ พี่หวู ใช่ ทำไมเธอเรียกซะสนิทขนาดนั้นล่ะ คุณยังจะกล้ามายุ่งอีกเหรอ เมื่อคืนก็โมโหไปหลายรอบแล้วนะ ผมคิดดีแล้ว อะไร เรา แต่งงานกันเถอะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจ Alice มังงะสบายๆ แปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ เข้าเป็นกำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้รีบทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันไวๆนะคะ